สวัสดีครับ นี่ ซินเจียยุอี
สิ่งนี้หัวใจ
ไทยวะคนนี้เมทายเองครับสวัสดีทุกคน ไปครับ
เขาติดสปริงเกอร์ <laughs> เราจะไปที่แม่น้ำกันค่ะ
เราจะไปไหนกันคะ
จะพาเมตตาไปว่ายน้ำกันค่ะทุกคน
ไปเลย เมธเร็วป่ะ เมธลงนี้วันนี้ตรุษจีนนะครับผม
ใช่ค่ะทุกคน
ตอนนี้ก็เวลาจะ5 โมงนะครับที่บ้านที่นครนายกอากาศดีมากเลยนะฮะอากาศดีมากเลยหัวเปียกเลยนะฮะ
ชุ่มๆค่ะทุกคน
ชุ่มๆเลย แต่พี่เมธไหนไม่ลงน้ำมาลูกบายลูก
ชุ่มๆ นี่ไงลงละ ดูนะเมฆ
มาแล้วครับ แค่นี้ แค่นี้ แค่โชว์กล้องนี้นะ
Sit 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 ไม่ยอม sit เฮ้ยมาเฮ้ยมา
เมตตาเขาเป็นลาบราดอร์ที่เป็นเสือนะครับเขา เคยแบบคนแปลกหน้าเข้ามาในเขตนะเขากัดข้อมือเกือบขาดเลยนะครับผมพูดเรื่องจริงนะครับผม นี่อนาคตตากล้องระดับโลกนะฮะตอนนี้ก็มีการ adjust ขาตั้งกล้องใช่ไหมลูก การดู เรื่องของ ทิศนะฮะเข็มทิศด้วยตาไก่ อนาคตตากล้องระดับโลกใช่ไหมลูก
ไปไหนคะ จะไป ข้างนอกแล้วเหรอ ใส่รองเท้าแบบนี้แล้วเหรอคะ <laughs>
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่บ้านนครนายกนะครับต้นไม้บางต้นของเรานะครับที่เราปลูกไว้หรือ เรียกว่าทรัพย์สินของเรานั่นเอง นะครับ บางต้นก็มีล้มตายบ้างนะครับเราก็เลยต้องไปหาต้นไม้มาปลูกเพิ่ม นี่คือของขวัญของอาม่านะครับตรุษจีนปีที่แล้ว
ตอนปีเสือ
ใช่ว่าวิลินเกิดปีเสือ
ตอนปีวิลินเกิด
นะฮะอ่ะโอเคครับไปดูว่าเราจะไปหาต้นไม้จากที่ไหนนะฮะในจังหวัดนครนายกมันมีที่ไหนบ้างที่จะมีต้นไม้ให้เรา ลุยจ้ะ เนี่ย เราจะมีต้นไม้บางต้นที่มันตายไป นะฮะ ทุกคลิปต้องโฆษณานะครับหมวก Weircation นะครับ
มีสองสี
มี 2สีนะครับ หมวกก็ยังมีขายอยู่นะครับในแฟนเพจ Facebook ของเรานะครับผม ชื่อแฟนเพจว่า ครอบครัวตัววอ The Wanderer Family นะครับเข้าไป F กันได้นะครับทั้งหมวกและแก้วนะครับผม ไปครับวันนี้ ภารกิจง่ายๆน่ารักน่ารักของครอบครัวก็คือ เรามาปลูกป่ากันครับปลูกป่าว่ะ เรามาปลูกป่ากันครับต้นไม้ที่บางส่วนที่มันเสียชีวิตไปเรา หามาเติมกันครับ
เดี๋ยวแม่มานะคะ
แม่ไปไหนครับ
แม่มีไปซื้อของแป๊บนึงนะ
แม่ไปไหนครับ
ให้หนูนะ
โอเค วันนี้นะครับวันไหว้นะครับส่วนใหญ่ร้านอาหารที่จังหวัดนครนายกก็จะปิดนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วคนนครนายกก็มีเชื้อสายจีนค่อนข้างเยอะมาแวะปั๊มเลยครับง่ายสุดนะของกินเพียบทั้งเครื่องดื่มทั้งอาหาร ใช่ไหมลูก วันนี้ภารกิจของพวกเรา3คนนะครับไปหาต้นไม้ฟรี มาปลูกนะครับเพิ่มเติมที่สวนเรานะฮะภารกิจง่ายๆแล้วเราอยากให้พี่ลินเขามีส่วนร่วมด้วยครับ โอเคลูก แถวนี้นะฮะบ้านนาบ้านคุณ นามรพีพัฒน์ มีต้นอะไรบ้างเนาะ
อันนี้มา5 โมง
มะค่าโมง
5 โมงกับไอ้ประดูป่าไง
ครับ
แล้วให้ไม้ดอกมาสองต้นตะแบก
ตะแบกมาอีก2ต้น
จ้า
ขอบคุณมากครับ ได้มะค่าโมงได้ประดู่ป่าได้อินทนินมานะครับ20กว่าต้นใจดีมากๆเลยนะครับแค่เรามีบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็โฉนดที่ดินนะครับจริงๆแล้วไร่หนึ่งรู้สึกว่าเหมือนจะได้ เป็น200ต้นเลยนะแต่ว่า เราไม่เอาเยอะขนาดนั้น นะครับที่นี่ก็เป็นนะศูนย์เพาะกล้าไม้ บ้านนานครนายก Mission Complete นะครับ
ฮันเต
แทน ตอนนี้ก็จะต้นไม้จะน้อยหน่อยนะครับแต่ว่ามันจะเยอะก็คือช่วงเดือนมีนาคมจะมีการแจกกล้าเดี๋ยวพ่อเล่าให้ฟังก็ เพิ่งจะแจกงวดล่าสุดไป นะฮะอันนี้จะเป็นกล้าใหม่ที่เขากำลังจะเริ่มแจกเดือนหน้า ก็คือพ่อมาเร็วไปหน่อยคือเขาจะแจกช่วงจะเข้าหน้าฝนเพราะว่าพอเอาไปปลูกเนี่ยพอเจอฝนปุ๊บมันก็จะสามารถอยู่ต่อได้ใช่ไหมครับก็คือมันจะติดนั่นแหละ แต่ว่าป๊าป๊ามา
ป๊าป๊าก็คือโนสนเพราะว่าป๊าป๊ามีสปริงเกอร์
ใช่ ป๊าป๊าก็คือกะว่าจะเอามาสักแค่10ต้นฮะตอนนี้เขาให้มา20กว่าต้นแต่ว่าเป็นต้นเล็กๆเป็นกล้าเล็กๆนะครับถ้าเขาจะแจกนะครับช่วงเดือนมีนาคมที่จะถึงเนี่ยก็คือเขาจะประเมินว่า1ไร่เนี่ยให้200ต้นเลยนะเยอะมากนะ แต่ว่าก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยพวกค่าถุงค่าแรงขนขึ้นรถอะไรเงี้ยนะฮะ งั้นเดี๋ยว มีนา เดี๋ยวมาอีกสักรอบหนึ่ง นี่ไหมที่รักเรามี7ไร่ก็7ไร่คูณ2 1,400 ต้นโอเคครับผมรู้เรื่องครับ <laughs> โอเคไปได้ต้นไม้แล้วก็กลับไปปลูกกันนะลุงนะ โอเคไหมคุณวิลิน รถจะออกแล้วโอ้โห คุณวิลินคุณจะขึ้นคาร์ซีทเองเลยเหรอครับ ครับลุยครับกลับบ้านครับ มาถึงบ้านสวนแล้วนะครับต้นไม้ที่เราไปเอามาเดี๋ยวหาตำแหน่งลงกัน จะลงที่ไหนดีนะครับ โอเคครับผมไป ได้ข่าวว่าวันนี้จะดูหนังกลางแปลงเหรอ หืม หืม หืมขอแม่ยัง
นี่เราจะมีโรงหนังมาที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
เราจะมีโรงหนังมาที่บ้านเย้
ใช่
เดิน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 
เดิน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 
เดินเดินเดิน
ฮิว โอ้โห
นี่ซบ
จอเท่าไหร่ครับ
อีกต่างหาก
จอเท่าไหร่
ซบยกกอดด้วยนะคะดูสิโอ้โห
กอดด้วย
วิลินกอดอีกกัดกัดกัดในกัด
กัดหน่อยกอดหน่อย
กัดกั
กอดหน่อยกัดกา
ดกัดกัดนี่โอ้
กัดกา ดกอดโอเคโอเคกอดกอดอีกทีหนึ่ง หัวมง มาแล้วเสกมาแล้วครับ เย้ ลุยกัน นี่น่าจะเป็น โปรเจคเตอร์ขาตั้งนี่เป็นเครื่องเล่น นี่เป็นพวกรีโมทนี่น่าจะเป็นขาตั้งอีกอันหนึ่งวันนี้เราต้องได้ดูหนังกลางแปลงที่บ้านนครนายกนะครับผม ชิลไหมบ้านผม
วันนี้ไปทำอะไรมาคะ ไปเล่นน้ำมาครับแม่ แล้วคนนี้คะลูกสาวทำอะไรคะ <laughs> ลูกสาวตากล้องลูกนี่ ไปเดินมาหามามีมาลูกมา ลินคะเร็ว
ตาตาจิซิโย
วิลินไป ไป ไปทางนี้ค่ะลูกไป
ระหว่างที่ เรา รอจะทั้งปลูกต้นไม้แต่ว่าเย็นนี้เดี๋ยวเราจะกางจอหนังนะครับแล้วก็ดูกันระหว่างที่รอเหมือนเดิมครับป๊าป๊าก็นึ่งข้าวเหนียวให้หม่ามีนะครับผมก็ให้ลูกด้วยนะครับเพราะวิลินชอบกินข้าวเหนียวมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราทอดซี่โครงหมูเหมือนเดิมอาหารของพี่เมตตาก็มีแล้วนะครับนี่นะฮะของพี่เมตตา เมย์เขากินไข่ต้มนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีอกไก่โอเคทุกคนก็มีกับข้าวทานนะครับผมโอเค
ติ๊ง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 นี่วันนี้วิลินจะดูฉายหนังกลางแปลงเย้
เอาครับพ่อบ้านมาพอดีได้โอกาสปลูกต้นไม้สักลองสัก2ต้นก่อนละกันวันนี้นะครับ
เพราะว่าใกล้โคนมันมีปลวกไง
โอเคไม่ต้องไปใกล้มันมากเพราะถ้าเป็นจุดเดิมเดี๋ยวก็ปลวกอีก
โหนี่ก็ไม่ได้
หรือแถวนี้ไม่ได้แล้ว
นี่ก็ลังนี่นี่เห็นไหมนี่
โอ้งั้นไม่ได้แล้วแหละวันนี้3ต้นก่อนนะครับ <coughs> ปลูกป่ากันทุกคน ไปดูป่า3ต้นวันนี้ ต้นแรกน่าจะโอเคตรงนี้แหละ นะครับเห็นหน้าคนด้วยสิ เห็นหน้าคนด้วย
โอเคครับ
โอเค เราจะมาลองเซตดู รีโมทนี่ดูได้ YouTube ได้ weircation ได้ Netflix ได้นะครับผม เฮ้ย
เยอะๆเลยเพราะว่าใครจะไปรู้ว่าเรากำลังจะไปนี้ปุ๊บอยู่ดี
ป้า หิวครับ
Dad, that's it, that's it. That's it.
บายบาย
รู้สึกเฟลมาก
Yeah.
ว่าจะพาเขามาลำบาก
ใครลูก Dad
เพราะว่า เราก็เช่ารถเที่ยวกันใช่ไหมมันก็ไม่ได้ลำ
ใครคะ Dad
ลูกหลับแล้ว พ่อแม่ก็มานั่งดูหนัง Netflix กัน
เก๋ทำท่านี้ก่อน จุ๊บยัง จุ๊บ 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 โอเค